ครับสวัสดีผมและพี่น้องครับตอนนี้กับยูมเฮาครับ มาหาแง่ครับผม ครับ อืมไม่ อยู่ๆป่ะ ครับผมอันนี้ก็ เอาไป เอาครับเอาครับ โอ้ ของพี่ด้วยบ่ เห็นป่ะน่ะโผล่หัวอยู่เห็นป่ะ เดี๋ยว เห็นป่ะน่ะ เอาจับตัวครับพูด มาทำเงี้ยเฮ้ยมาแล้วมาเลย ประตูประกันมาได้เต็มเลยผมมา โอ้ โอ้ฉากนี้ไหม โอ้ย้อนไม่ดีฉากเนี่ย ไม่เอ้ยมั่นใจเลยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเหมือนกันนะ ไงครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยมันมาสีได้อะโอ้หักลบมันหลุดป้องขาดซ้ำ
คุบแต่บอกสองคนบอก
โอ้โห
เดียว บอกโต้คุบเดียวไม่อยากค่อยคุบแค่
โอ้
จับคอเลย
นี่ไม่แข็งบ่
ไม่ต้องแทงก้นลงไปเรื่อยๆเลย
แบงแบงมาก้นแบง ตัวถือ
ถือกล้องถือกล้อง
ใส่ให้ดู เออใส่เปลี่ยนกันแค่ปิด
พอได้
ปิดเปิดพอดีเลย
มันกระทายมันกระทายคืออันจากขาคุบอ่ะ มันจะกล้องคือมัน
เจือดนะไม่ได้
อืม
เอา
อืม
เอาตัว
อืมตัวนี้
เอาเสียมานำ
โอ้ กดทายอยู่ป่ะ
ไอ้โว้
ครับผมนี่ตัวแรก ตัวแรกครับนี่จ้ะครับ ดูกับไอ้นกครับ
ดีครับ
กับไอ้แซมครับแบบนี้มันก้น ตัวถนัดแตกอะ
หูหาย หูหาย
ต่อรีไหม โอ้ กับปรมาจารย์ครับ เห็นไหม อืม
นี่ไปแล้ว
เร็ว เร็ว เนียนอยู่
ไม่วะไม่วะ
แม่งเขียนเนี่ย ตัวแม่งเขียนเลย
อืมเดี๋ยวพ่อผัดเนาะ
อืม
โอเคแซมตัวเนี่ย
อืม
เอาละ
อืม
ได้เด้อ
เตรียมน้ำตัวไม่ดู
อย่าเห็นเปล่าเด้อ
อืม
บอก บอกว่าหนีเรานะ
อืม
เสียมเขาก็หน่อยเถอะวะ
ตัวเสียมเราดิเสียม
ไอ้กูเผามันบ่ เอาไปเห็นไหม ตัวง่ายมึงก็บอกไปนี่ไหม หัวหายอ่ะ จะงูหายเหรอจากอายเขา
อยู่มา
หัวหายของคนมาหอดกับมาโรด
นะตัวตะปูเลยตะบ้านมั้ง
ดีเด้
ตันทุกงู
อืม ไปไป
ยัง
อยากใหญ่ โอ้
เดี๋ยว
โอ้
โอ้ความสุดเดี๋ยว
ตัวกันมาสุดอีกไหม
เกือบสิไปเหรอ
เอามา
เออ
เอา
บักใหญ่ด้วยนะ ตัวตัวเบิ้งไง
ได้เหรอ
ตัวกล้องตัวกล้องไง
ของก้นมาหอดก็มาแง่สุดเลย
โอ
นี่แหละทำไม
้
เอาเลย
ของเนี่ย
เอ้ย
แง่สุดแล้วนะ
เออ
ของก้นมาหอดนะ
เบิ้งเบิ้ง
เฮ้ยบักฮานี่
หมู ครับนี่ไงครับ
ของก้นมาหอดก็มาแง่สุด
มันนี่ออกธงครับมาหาด่างเนี่ย
โอ้ตัวนี้ให้ป่ะแบง
ครับเว้ยตัว
กัดนะดึงดึง
โรด
โอ้บักใหญ่เลยไม่
อืมตัวนี้ให้ป่ะ
อุ้ย กัดแล้วเว้ยเว้ย
ยันถ้าจะแตกห้าง
ครับเนี่ยเหรอ
กัดมึงคุ้มเลย
เออ
น้ำกินนี่บูกัดหอดถ้วยถ้วยเนาะ กับปรมาจารย์ครับ
กินเสียงก้นหวน
ก้นมวนแลนมวน
ออกว่าเสียได้เลยดิ
ก้นมวนแลนกับมวน
สัมภาษณ์ไหมครับ รู้สึกจังเลยอย่างมือหางเนี่ยเลย
มวนครับ
โอ้ โอ้โห โอ้ ไป ดีดีดี ดีโล โอ้
ออกแล้วเว้ยเดี๋ยว
มันครับ ผมลงอ่างก่อน อ่ะผมลงอ่างก่อน เอ๊ะ
เนี่ย อันเนี้ย
เสียงมันดอกเขาเอา
เออ
โอ้
แล้วเราสัมผัสหน่อย
ฟาดหัวอยู่ฟ้าหลังฟ้าจะฟาดวะ ปอกแก้วมั้ง
โอ้โห นี่นี่ โอ้ เอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่แหละ
นี่แหละ ไอ้ตีโค้งเอง
โอ้
ถามเบิ่งเด้อถามเบิ่งเปียวเด้อ
เอ๊ะ โอ้โหเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวง่ายออกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆ
เปียวมันหาเปียวมันนะ
เดี๋ยวใส่
อย่าไปไปทำเบิ่งเด้อ
มันพูดนะ
เร็วๆแม่เด็กน้อยมึงนั่นใส่วะ
เอ๊ะไงแท้ตัวเนี้ย
ไงเลยเนี่ย
พูดพูดตัวนึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลยไหม
นั่นนี่แหละครับเนี่ย
ดังไปเลย เดี๋ยวเฝ้าหาหูก่อน
เออหาหัวมันเข่ามามาเนี่ยครับ อย่าลงหนีเลย อย่าลงหนีเลยบ้างหันน่ะ
ไปแล้วเลย
อย่าลงมึงหนีเลยเนี่ย
ตัวนั้นออกซะ มาอย่าง
เนี่ยมึงปล่อยกูมาดิ
เนี่ย
เดี๋ยวก็มาหา
เนี่ยมึงอะไรอ่ะ เนี่ย
เอ้ยไม่
ตัวเมียตัวน้อยคือตัวใหญ่น่ะ
ตัวเนี่ย นี่เติบอยู่ครับ อันนี้ก็ยู่ครับเนี่ย
เอออยู่
ไปเอาหัวนั่นก็ไปครับ
ได้อย่างยืนนี่
มันเรียนเข่าหนีเลยมั้ง
เฮ้ยเอาง่ายก่อนนะ
เฮ้ย
ปักไปนะเอานั่น
นี่
ปักไปนะ
ปักไปนะ
ปักไป
โอ้ เนี่ยเลือดออกก้อนแล้วเลือดกักคนอยู่แล้ว
หลงหลงโอ้หลงนั่นน่ะ
มามากักไปกันตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เงินเราดิ
บอกเชี่ยหาก่อน ความปลอดภัยวะ
โอ้
วันนี้เปียวเท่าละ
เอาเสียงไงวะ
วันนี้เปียวเท่าละ
โอ้คุณไง คุณไง
ปะไม่ตัวเนี่ย
เอ๊ะตัวหลงทางเลย
มึงหลงทางอย่างเมือง
ไปจี้ว่าไปทางพุ่นเลยไหม
จะกลับบ้านไหม
อืม
กลับบ้านไปเลย
มีบอกง่ายเลย อ่านะครับ
รอดัก
เอาดักเลย เสาพนักยังเหรอ
คือตุ้งเขียว
ยืนหอนเลย ครับ นี่เป็นทางก้นในตำนานครับผม หุ่นแรงต่ำเลยครับผมแง่ไปเลย อัดหูไปเลย
แค่ขาแท้มันเนี่ย
พักก่อน เอ็กตัวหน่อยแลนเลยครับ เอ๊ะเนี่ยแถวนี้เป็นดาวไปแข่งอีกว่ะ
โอ้ ผมย่างขันละ
เร็วแถว รู้ว่าแปลว่าไม่เห็นเลยสี่คูณร้อยเลย พันคูณพันเลยเนี่ยแม่งโคตรเร็ว ตรวจแปดบาทเดียว
ลำลำบัว
เครื่องน้ำบัว
อ่า แดดเอาเรื่องเงยได้แดดเลย โอ้ ตายยังเนี่ย
ตายบ่
โอ้บัดบัด มึงโตตั้งกี่ตายดิไง โอ้ มา โอ้
เลือดมึงออก
กัดที่กัดเนี่ย
โอ้ โตคนบักยังไงสิ เนี่ยคือแหวกผมขันไปวะ
มึงเหรอ โอ้กูเรียนกูตัวตายกูตีตายอีกแล้วเนี่ย
เออ โอ้
โอ้โหสุดแล้ว
เรากันมาสุดยังไง เขากล้องไงเขากล้องไงไม่
เนี่ยครับผมไหนว่าผม
ตัวนี้ ความเร็วนี่พันคูณพันแน่น่ะมันสี่คูณร้อยเลย ตัวแผนกผม ครับผม
อืมตัวนี้
โอ้แกงปักทานอยู่ป่ะ ว่า
ได้หลายแล้วครับเนี่ยเมื่อยฮะ
เออ ครับผมโอ
ซ้ำนี่พอ้
ครับผมไปรอมึง
เดี๋ยวมันสิดับ
ไปรอมึงตอนผัดครับผม
ครับผมไป
บายบาย ไปกับเป็นการ ฟักครับ อืม ครับสัมผัสนะ
อืม
ยังก็ต้องสับเป็นต้นก่อนวะ
เห็ดที่จังเนี่ยหมูนี่ไหม
เอาอีกอะ
บ้าบ่ตามมันหมุน
เอาไปได้เลย
เอาชีได้น่ะ
บ้าบ่
ไม่เหรอ ตัว
อืม
สูตรใดน่ะ
ปักปักปักอยู่นะ
สูตรใดตัว
อืมเอาไปได้เลย
มันน่าจังชีเลยพะนะค่อยกินทุกต้นเลยพะนะ
บ่ฟักเทียตัว
อืม
ก็เบิดได้มันก็เฮียถึงเบิดอ่ะ เฮ้ย
มันน่ะมันเอาจังชีแล้วพะนั่นน่ะ
เขียงมันมีหูน่ะ เขียงมันมีหูเห็นปะเขียง
เอาตอนนี้ยิงนี่นะพยายามกรอบๆเลย
แต่ว่าเห็นตัวเป็นตัวเลย
อ่าครับต่อเป็นการฟังนะครับผม ครับ ไปโต๊ะครับจากสิบเทียนนะ
แล้วบัตรที่ขายลูก
หายากินต้มไก่ครับ
ใช่ครับ
หายากินต้มไก่
พอดีใกล้แลนเขาหูครับ
โอ้ไก่แรกของงู
ใกล้แลนเขาหูพ้อดีคุณได้
โอ โอ
คุณได้ใกล้อีกเบื้อ้งสับตาเบื้องเบื้อง
โอ้
เรียกหัวมาสับตาเนาะเสียมสับตาได้น่ะ
โอ้
ห้องอ้อกเบื้องว่า
ก็แบบเปิดพื้นไปแล้ว ไก่แรกของงู
ใกล้แลนเขาหูเลย
โอ้ โอเคหายากินก๋วยเตี๋ยวไป
แล้วแล้ว
เราเราไปดีพอพอดี เร็วแถว
เกี่ยวกับเจ้า
ตะพี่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 
ย้ายนั่นไปซื้อเขาบ่รับ
พี่ใจกล้อง
เวลามันเกินแล้วอยากจะโทรถามบอกเรา เราไปแต่เขาบ่รับ
เป็นไงรสชาติอ่ะ
ฮะ
ตามไม่น้อย
ชิมไหม
แบบอยู่ ของแท้
<laughs>
พริกตักงานแท้โอ้
แซ่บ
ตรงตักพริกกูนะ
อืม
ไม่ใช่แล้วนะ
โต๊ะจากคำมึง คำมึง
อืม
กินโซ่กินโซ่คันผู้ชม
ลูกโดดไหม อืมบักแซ่บเนี่ยดูนะ
เอาแค่เอาคุยด้วย
เขา
แบบว่าเลย
อืม
พูดหรือแค่พูดได้แหละ
มวนซะนะ
สุดยอด
ตอบหาไปมวนไป
ได้เอาเว้ย
มวนเนี่ย
เนื้อแซ่บหากินยาก
อ๋อ